ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ อากาศดีทั่วทั้งภาคเหนือ ชกร.7 ออกลาดตระเวนป้องกันไฟป่าในพื้นที่แม่ฮ่องสอน เทศกาลแห่งความสุขเทศกาลต้อนรับปีใหม่ใกล้เข้ามาถึงแล้วนะครับวันนี้วันที่ 31 ธันวาคมแต่การปฏิบัติงานในการแก้ไขปัญหาไฟป่าฝุ่นควันในเขตพื้นที่ภาคเหนือยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องจะมีอะไรบ้างไปติดตามรับชมเลยครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยอากาศเย็นอุณหภูมิได้ลดลง 1-2 องศาเซลเซียสบนยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 5 องศาเซลเซียสในช่วงต้นปีหน้านะครับอากาศจะหนาวขึ้นเล็กน้อยส่วนในช่วง 5-6 มกราคมอากาศเย็นถึงหนาวและมีหมอกในยามเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยบนยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดเช่นเดิมตลอดทั้งช่วงอุณหภูมิต่ำสุดนะครับอยู่ที่ 4 องศาเซลเซียสส่วนคุณภาพอากาศวันสุดท้ายของปี PM 2.5 อยู่ที่ 10-29 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร PM 10 อยู่ที่ 18-45 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรและ AQI อยู่ที่ 10-51 จะเห็นได้ว่าคุณภาพอากาศอยู่ในเกณฑ์ดีมาก โดยเมื่อนำค่า PM 2.5 ไปเปรียบเทียบกับเมื่อวานนะครับพบว่าจะมีพื้นที่ที่มีค่า PM 2.5 ต่ำกว่าได้แก่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดน่านจังหวัดแพร่จังหวัดพะเยาจังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดสุโขทัยจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดพิจิตรจังหวัดเพชรบูรณ์จังหวัดนครสวรรค์จังหวัดอุทัยธานีและอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก และมีพื้นที่ที่มีค่า PM 2.5 สูงกว่าได้แก่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดลำปางจังหวัดลำพูนจังหวัดกำแพงเพชรและอำเภอเมืองจังหวัดตากเราไปดูจุดความร้อนกันบ้างนะครับวันนี้พบจุดความร้อนทั้งหมด 26 จุดอยู่ในป่าอนุรักษ์ 3 จุดเขตสปก. 4 จุดป่าสงวน 4 จุดพื้นที่เกษตร 12 จุดและอื่นๆ 3 จุดซึ่งพบมากที่จังหวัดเพชรบูรณ์ถึง 9 จุด เมื่อนำจุดความร้อนในปีนี้นะครับไปเปรียบเทียบกับปี 63 พบว่าลดลงมากถึง 208 จุด ส่วนในประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศเมียนมาพบ 97 จุดประเทศลาวพบ 55 จุดและกัมพูชาพบ 247 จุดและจากการดูทิศทางของกระแสลมตะวันออกเฉียงเหนือจะเห็นได้ว่ากระแสลมได้พัดผ่านเข้ามาประเทศลาวซึ่งส่งผลทำให้ฝุ่นควันข้ามแดนมายังภาคเหนือตอนล่างของประเทศไทย โดยสรุปแล้วนะครับภาพรวมเมื่อนำไปเปรียบเทียบกับเมื่อวานพบว่าพื้นที่เผาไหม้ลดลงค่าฝุ่นละอองลดลงสภาพอากาศโดยรวมดีขึ้น ส่วนการปฏิบัติงานในวันนี้ชุดขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมมณฑลบกที่ 37 มอบสื่อประชาสัมพันธ์เพื่อประชาสัมพันธ์การป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันให้ประชาชนได้รับทราบณสถานีวิทยุกระจายเสียงวปท.10 อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายชุดขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 7 ลาดตระเวนป้องกันไฟป่าในพื้นที่รับผิดชอบณฐานม้าไต1ตำบลห้วยโป่งอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนและประชาสัมพันธ์ให้หยุดเผาในพื้นที่การทำเกษตรและแนะนำทำแนวกันไฟเพื่อลดปัญหาไฟป่าหมอกควันที่บ้านปางคองตำบลนาปูป้อมอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน เนื่องในโอกาสปีใหม่นะครับทางกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้าก็ขออวยพรให้คุณผู้ชมทุกคนนะครับมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอให้สมคำปรารถนาทุกประการและที่สำคัญนะครับก็ขอให้ภาคเหนือของเราปราศจากไฟป่าและฝุ่นควันสวัสดีปีใหม่ครับ